มาค่ะ ทำจำปาทอดกันก่อนอื่นก็ ขอตัดสักซี่ก่อนนะคะ เพราะลูกมันใหญ่มาก เนี่ยค่ะ อาจจะไม่เหลืองมากนะคะ เดี๋ยวมาผ่าดูเนื้อข้างในกันนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่นี่นี่ นี่ยุมใหญ่ๆเหมือนขนุนเลยนะคะจำปาลูกนี้คือใหญ่มากค่ะทุกคน ดูสิคะเนื้อออกจากขาวๆเหลืองๆ แต่ตอนซื้อมาปลูกครั้งแรกมันจะเป็นสีส้มเลยนะคะ เนื้อข้างในนะคะ มันก็เริ่มกลายแต่ละปีนะคะ ปีนี้เป็นแค่2ลูกนะคะที่ได้กิน นี่ค่ะโห ยุมๆนะคะ ยุมใหญ่มากๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยุ่มใหญ่จริงๆ ชิมแล้วนะคะ หวานมาก แต่ว่าตอนชิมไม่ได้ <laughs> ส่งกล้องไปดู ไม่เป็นไรอะแกะมาค่ะ แกะออกจากไอ้นี่กันนะคะ นี่ค่ะ คือทำกินเองนะคะ มีมดมาด้วย <laughs> อันนี้ค่ะ งดดราม่านะคะ ทำกินเองค่ะ ดู อันนี้มีเสียนิดนึงนะ โอ้โห นี่ค่ะ ดูสิคะ ก็ลายแป้งนะคะ แล้วก็ใส่งาดำไปนะคะ เพราะว่าชอบกินแบบนี้ ก็ใส่แบบนี้จัดเลยค่ะ เอามาคลุกเคล้ากันนะคะ คลุกเคล้ากับจำปาที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ และแล้วก็มาถึงการทอด ตั้งกระทะตั้งไฟให้ร้อน ให้กระทะร้อนใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็น แล้วก็รสชาติก็อร่อยขึ้น เพิ่มความหอมด้วยใบเตย <laughs> ใบเตยนะคะ ไม่ใช่ใบเตย <laughs> ใบเตยนำไปทอดก่อน อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ จัดไปเลยค่ะ ใบเตยทอดกรอบกรอบเลย เอาใบเตยขึ้นนะคะ แล้วก็เอาจำปาดะคีบมาใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ทำง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆนะคะ ก็ชอบกินนะคะ ปีนี้ก็จะได้กินสักสองลูกนี้แหละค่ะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ คือเป็นดกมาก เป็นประมาณ 30 ลูกเลยทีเดียว เป็นดกเต็มต้นเลยนะคะ ปีนี้เป็นน้อยก็ได้กินน้อย แต่ว่าคือมีความหวานอยู่นะคะ แม้จะบ่มเกือบอาทิตย์ <laughs> บ่มไว้เกือบอาทิตย์จริงนะคะ หลังจากตัดแล้วเขาก็สุกตั้งแต่เมื่อวาน แต่เมื่อวานนะคือยังไม่ได้ทอดไง ก็ได้ทอดวันนี้ก็พอดีเลย มีความหวาน สีเนี่ย สีเริ่มเหลืองก็แปรสักข้างหนึ่งนะคะ กลับด้านหรือกลับด้านให้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สีของเขาก็จะเริ่มน่าทาน ข้าวปุ้นจะชอบทอดไฟแบบไม่เร่งรีบนะคะ เพื่อให้เมล็ดข้างในมันสุกนะคะ มันจะอร่อยมากๆ เมื่อเมล็ดมันสุกดีข้างในนะคะ อร่อย